โอ้ยคำนี้ให้ทุกทีมเลย10 คะแนน อุปกรณ์เป๊ะเวอร์สับไพ่ยังไม่ถูก มีแล้ว อีกทีอีกที
ไม่พูดรักอันอ่านล่ะ
เพราะว่าเราไม่ต้อง ฮะ กระเป๋าเดินทางถูกต้องค่ะ น้องทราย
รักกันอ่าน
นี่ก็เป็นคนเปิดเผยไงอยากแสดงออกเอาหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ ไม่ใช่
รักกันอ่าน ว่ายน้ำยังไม่ถูกค่ะ
ทำไม
รักกันอ่าน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เพื่อนใบไม่ได้ซวยเลยนะหนึ่งสองสาม โอ้ ยโดนคำปรับเสียแล้ว มาอันนี้ ห้ามพูดนะ อ่ะ รักกัน กระโดดว่ายน้ำไม่ถูก รักกัน ตรงกลางตรงกลางชัดๆหนึ่งสองสาม
หมายเลข หมายเลขที่เห็นนะคะ
เอาเลขอะไรคะยา
บอกมาเลขอะไรอ่ะ ดูดิมาดูดิ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยว ห้ามพูดนะคะหนึ่งสองสาม รักกัน ทำไมถูกอ่ะ มาดู มานี่มาดูมาดูไม่ต้องเลือกแล้วคนนี้เลือกให้เลย น้องยังไม่ใช่ ฮะ ดีมันยังไม่ใช่ เนื้อตัวยังไม่ใช่ เพย์บอยยังไม่ใช่ ดูให้จบแล้วค่อยตอบ1 2 3กลุ่มนี้ตะโกนมาอย่างดังเลยนมตา หมีตรงไหนวะ
เออเออง่ายอะเร็ว เออ
พร้อมนะดูนะห้ามพูดห้ามพูดนะ1 2 3ฮะ ไข่เยี่ยวม้าถูกต้อง